สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT 10 นาฬิกาค่ะ ไปติดตามบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลกันค่ะ ซึ่งช่วงเช้าในวันนี้นะคะ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี หน่วยงานต่างๆ ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ คุณวรพัฒน์พัทยากุลรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล เชิญคุณวรพัฒน์ค่ะ
ครับขอบคุณครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นถึง30%ครับ บรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เต็มไปด้วยสีสันและบรรยากาศแห่งความสนุกสนานในช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำคณะศิลปินมอบผ้าขาวม้าและชุดอาบน้ำอบไทยพร้อมหนังสือให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยพร้อมประชาสัมพันธ์โครงการท่องเที่ยววิถีไทย 2558 เชิญชวนคนไทยเที่ยวเมืองไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบอ่านหนังสือแต่จะทำอย่างไรให้คนไทยรักการอ่านหนังสือมากขึ้นขณะที่คนที่ไม่อ่านหนังสือกลับออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยไม่มีเหตุผล ซึ่งนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าหลังจากยกเลิกกฎอัยการศึกแล้วทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวดีขึ้นโดยเฉพาะการประกันการท่องเที่ยว ส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวของปีนี้คาดว่าน่าจะเป็นไปตามเป้าคือ 28.8 ล้านคนสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11-19 เมษายนนี้คาดว่าจะมียอดนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 500,000 คนขณะที่นักท่องเที่ยวคนไทยประมาณ 2 ล้านคนครั้งหรือเพิ่มขึ้น30%เมื่อเทียบกับเวลาเดียวกันของปีที่แล้วและคาดว่าจะมีรายได้เข้าประเทศ 14,500 ล้านบาทในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้จะมีการพิจารณาร่างหลายฉบับนะครับอาทิกระทรวงการคลังเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจข้อมูลบัตรเครดิตกระทรวงสาธารณสุขเสนอร่างพระราชบัญญัติอาหารกระทรวงยุติธรรมเสนอร่างพระราชบัญญัติราชทัณฑ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่างพระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัยครับ ทั้งหมดคือบรรยากาศช่วงเช้าก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณคุณวรพัฒน์ค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวกีฬาค่ะ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลปฏิเสธข่าวปัญหาภายในทีม ก่อนลงเตะ FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศนัดรีเพลย์คืนวันพุธนี้ค่ะ แบรนดอน โรเจอร์สผู้จัดการทีมหงแดงให้สัมภาษณ์ก่อนเกม FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศนัดรีเพลย์เยือนแบล็กเบิร์นโรเวอร์สคืนวันพุธนี้ กุนซือหงแดงปฏิเสธความแตกแยกในทีม หลังมีข่าวลือว่านักเตะส่วนหนึ่งไม่พอใจผู้จัดการ หลังถูกวิจารณ์ฟอร์มการเล่นอย่างรุนแรงในการประชุมทีมก่อนการแถลงข่าว โรเจอร์สกล่าวต่อโดยชี้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีข่าวลือแง่ลบออก
And it was no different really to
มา
a whole host of meetings that we have
ในช่วงทีมมีผลงานย่ำแย่
throughout the year.
ก่อนยอมรับการแพ้
It's those meetings that allow us to
อาร์เซนอลยับเยินในเกมลีกล่าสุดทำให้การแย่งเป็น 4 อันดับแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยากลำบากทันที ขณะเหลือเกมลีกอีกเพียงแค่ 7 นัด ซึ่งโปรแกรมของลิเวอร์พูลยังเหลือถ้วย FA คัพอังกฤษกับแบล็กเบิร์นในคืนวันพุธนี้ ก่อนกลับมาเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลในเกมลีกอังกฤษวันที่ 14 เมษายนค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลตุรกีประกาศหยุดพักการแข่งขัน 1 สัปดาห์ หลังเกิดเหตุลอบยิงรถบัสนักเตะเฟเนบาเช่ค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลตุรกีหรือ TFF หารือกับกระทรวงกีฬาของประเทศ และประกาศพักการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดของตุรกี 1 สัปดาห์ เพื่อสืบสวนเหตุรถบัสทีมเฟเนบาเช่ถูกยิงขณะเดินทางกลับ หลังเกิดเหตุสโมสรเฟเนบาเช่รองจ่าฝูง ร่วมกับหลายทีมในลีกตุรกี เรียกร้องให้ TFF พิจารณาหยุดทำการแข่งขัน
Alan hain saldırıda
จนกว่าจะมีการสอบสวนและได้ข้อเท็จ
camları paramparça olan otobüsü
จริงสำหรับเหตุการณ์นี้
Fenerbahçe Spor Kulübü güvenlik görevlisi Serdar Kılıç durdurdu ve büyük bir süre yolda bekledikten sonra
เมื่อวัน เสาร์ที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา นักเตะและ โค้ชทีมเฟเนบาเช่ ถูกคนร้ายยิง ปืนเข้าใส่ระหว่างเดินทางสู่สนามบินเมืองทรับซอน
zırhlı araçla Trabzon Havalimanı'na getirildi. Trabzon Havalimanı'ndan uçağa binmeden önce konuşan Sarı lacivertli futbolcu Mehmet Topal,
หลังจบ เกมชนะริเซส ปอร์ 5-1 ทำให้คนขับรถของ ทีมได้รับบาดเจ็บ
"Ölümden döndük,
ค่ะ
sözün bittiği yerdeyiz." Kafilesini taşıyan
ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ได้ใหม่ในเวลา 11 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดนตรีในสวน ตอน ดวงแก้วแห่งแผ่นดิน ร่วมด้วยศิลปินแห่งชาติ สุเทพวงศ์กำแหง ภูสมิงหน่อสวรรค์ พฤหัสบดี 9 เมษายนนี้ 4 โมงเย็น หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์
สวยงาม